สวัสดีครับพี่น้องที่มีเกียรติทุกท่านครับที่เคารพนะครับ เมื่อนี้ ทีมงานของ ผึ้งโพรงป่านะครับตำบลพระพุทธบาทจำกัดนี่นะครับ อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ เพื่อนให้มัด เอานางให้ครับเมื่อนี้มาตามหานางครับ เพื่อนว่านางขึ้นอยู่เทิงดาดฟ้านะครับสิมาเอานางลงเมื่อนี้ครับ เอานางเข้ากล้องให้เพื่อนนะครับเนาะเพื่อนบ่มีผู้เฮ็ดให้ เตรียมอุปกรณ์มา ครับเรียบร้อยนะครับ ก็สิไปเอาเข้าให้เพิ่น ครับก็มาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งนาง แต่ว่านางที่อยู่ข้างในครับ อันนี้นี่เป็น ผึ้ง ผึ้งงานนะครับ อยู่ข้างนอก เราต้องเอานางพญามาเข้ากล่อง
มันรบกวนเขาเจ้าจะย้ายออก
เออมันรบกวน รบกวนลูกหลานเพิ่นนะครับ เปิดไฟฟ้าปึ๊บขึ้นเพิ่นก็เข้าไป ลุ่มตอมนะครับบางเทีก็ เดือยยักน้อยครับเพิ่นน่ะ อยากเอาการเยอะนะครับ ต้องเอาออกไปไว้ ใส่กล่อง สำหรับพี่น้อง ที่มีผึ้งอยู่บนบ้านนะครับเด้อ ที่เอาออกบ่ได้นะครับ
พี่หัน
แม่บ่กล้าเอาออก
ไปลูกไป
บ่กล้าทำกะบอกนะครับ ติดต่อมาทางช่องหิ่งห้อยอีสานกันเลยครับ
ไปหน้าบ้านก่อนเดี๋ยวพ่อไปรับลงไปกินข้าว
อ่ากตินำทีมงาน กลุ่มผึ้งเขาเนี่ยครับ
ได้ยินไหม
มาเอาเข้ากล้องให้นะครับเนาะ
ได้ยินไหมออกไปหน้าบ้าน
เอาไปน้ำเลี้ยง ไปตามข้างบ้านเขาต่อไปครับ ที่ได้น้ำหวานไว้ ก็สิได้เลี้ยงไปตลอดได้นะครับครับบ่ได้ปล่อยเขาป่านะครับ อันนี้เขากักไว้เลี้ยงไว้ ได้ประโยชน์ครับ น้ำผึ้งโพรงป่ามีประโยชน์มากๆครับพี่น้อง
บ่บ่ฟ้าบ่ฟ้า
เอามาเบิ่งน้ำกันได้พี่น้องบ้านนี้ ช่วงนี้ทีมงานเริ่ม ลงมือแล้วครับ มือนี้ต้องจับนางให้ได้เลยครับ นางจะอยู่ตรงไหนนะครับ นางพญานะครับ นางพญาผึ้งนะครับผึ้งโพรงป่า มาอยู่บนหลังคาบ้านนะครับ บอกได้นะครับ พี่น้องที่มีผึ้ง อยู่บนบ้านบนซองมันรบกวนเขานะครับ อย่าไปตีไปฆ่าเขานะครับ พี่น้องมันบาป นะครับ ติดต่อมาได้ครับ เขตใกล้เคียงกันนะครับ ติดต่อมาทาง ทางช่องหิ่งห้อยอีสานนี่ก็ได้ครับ มาเอาให้เอาเข้ากล้องให้พร้อมพี่น้อง เอาเข้ากล้องให้เลี้ยง อีกแค่นึงนะครับนี่แหละครับ อันนี้เพิ่นก็ติดต่อมาเอาให้นะครับ ต้องจับแบบไหนนะครับ อยู่บนบ้าน มันก็ยากจักหน้อยนะพี่น้องต้องได้แกะสังกะสีอีกที นี่แหละพี่น้องต้องได้แกะสังกะสีนะครับ ต้องระวังนางพญาสีออกนะครับ พี่น้องก็ต้องระวังจักหน่อย โอ้สวยงามเลยพี่น้อง มีแตะน้ำนะครับ ดูดูครับ สวยงามมากเลยโอ้โหสุดยอดเลย เยอะเยอะเยอะ อากาศครึมๆบ่มีแดดครับ อยากดื้อน้อยนึงเพิ่นเนี่ย เห็นบ่เห็นบ่ เห็นนางพญาพอดีครับพี่น้อง โอเคนะครับ ยกแรกแหกมันขึ้นมายกแรกเลยครับจับนางได้แล้วครับ ไปบ่รอดเลยนางน่ะ ได้ให้เบิ่งดูให้เบิ่งดู
โตตัวใหญ่เถอะวะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ว้าตัว
นั่นนี่ครับ
เบิ่งได้แต่มันมีสอง
พ่อเป็นนางงามจักรวาลนะครับเนาะ พ่อเพิ่นห่วงแหนเลยแม่ พูดอะ
กดฟ้าขึ้นมาเลย
โอ้ยน้ำหวานนะพี่น้องเอ้ย มาเป็นตอนซ้อนแท้เนี่ย
มันมีลูกอ่อนเลย
บ่มีลูกอ่อนเลยมีแต่น้ำหวานอย่างเดียวครับ ครับ แบบนี้เอาบ้านเลี้ยงผึ้งเลยนะครับเนี่ย <laughs> ได้เยอะได้เยอะเลย พูดอะ จับนางพญาได้แล้วครับ จับนางพญาลงกล่องแล้วเด้อครับพี่น้อง ระวังแต่กล่องสิลื่นลงนั่นนะ ระวังระวังกล่อง เดี๋ยวเบิ่งประธานเอาลงไปกันเกาะใส่กับตะปูไว้ข้างล่างน่ะ ตะปูที่เขาอันเป็นดอนเนี่ยนะให้มันคล้องไว้ เออสูดลงไปหลดให้มันเป็นส้นตะปูเลย เออโอเคได้บัดนี้ เอาซ้ำไปนึงเดียววะ โอ้พุ่น บัดนี้จัดการน้ำหวานครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่น้ำหวานอย่างเดียว อ้อยต่อยเลยว่าท่าน โอ้โหโห คุ้มเลยครับคุ้มเลยเจ้าของบ้านเพิ่นคุ้มขนาดเลยครับพี่น้องได้น้ำหวานเต็มที่เลย น้ำหวานธรรมชาติจากเกสรดอกไม้ ทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ผมสิได้แชร์เฟซเจ้ามัน
<laughs> สุดยอดสุดยอดครับ
ครับสิได้เป็นหมู่กันนี่เป็นเป็นน้ำชมรมบ่ครับเฮานี่
ครับ ครับ เป็นมันเป็นของกลุ่มสหกรณ์เขานี่แหละ
มาสิ
ครับ โอ
ผมอยาก้เลี้ยง เพิ่นมาซื้อน้ำผมกินอยู่นี่นะ เพิ่นเราจักอันเพิ่นซื้อยุ่ม
เออนี่ละเราละ
เห็นบ่ครับเพิ่นบอกว่าอู้เพิ่นเลี้ยงหลายอันติดต่อเพิ่นเบิ่ง
แม่น
อันแฟนผมบอกว่าโอ้อยู่เทิงบ้านหลังอยู่เทิงหลังคาหัน ใจก็อยากได้ห้างได้หยังมาใส่ให้มันพร้อม ว่าเพิ่นมีเบิดทุกอย่างอ้าวได้เบอร์แฟนผมบอกให้ฟังผมก็โทรหาแล้วครับผม เออ ผมบอกอ๋อรู้จักอยู่
โอ้กอดนี่พี่น้องเอ้ย เศร้าเงาเลยครับ มันดีบางที่ว่าบ่มีลูกนะครับลูกอ่อนเลยนะครับสีมีดันหัวน้ำอย่างเดียวพี่น้อง อันนี้เป็นพฤษภานะครับนะเดือนพฤษภาต้นต้นเดือน เนี่ยเต็มที่นะครับ พูดนะครับหัวน้ำพี่น้อง
นั่นยา
โอ้โห อันนี้แก่ๆนะครับ เต็มที่เลย น้ำออกจากแดงเลยนะครับ ล่วงแก่
กาดที่ไม่ได้บ่มีเลยเหรอครับ
ตัดเอา ล่วงไปแล้วพี่น้องมันนี่ซอยซอยครับซอย
จะได้ ขยายพันธุ์มันอยู่
ซอยเก็บ ซอยเก็บถึงงานครับเขา
เพราะว่าปัญหาอยู่ในกล่องเลย
เขากล้องเป็นเป็นบางส่วนเนาะให้ให้เพื่อนนำกันไปนะครับ
กล่อง เอาว่าคักเงียบแต่ก็เฮ็ดกล่องคนละกล่องว่าเปิดมากล่องบ่พอก็
นะครับต้อง ต้องซอยอย่างน้อยครับบ่บ่ซอยบ่ได้ครับอันนี้มันอยู่บนสูงนะครับ
ครับดูแปลงดูแบบนี้
ก็ยากหน่อยนึงครับพี่น้อง ไล่ให้ลูกผึ้งงานออกมาครับ เพราะว่าเสร็จได้ให้ไป บังคับให้ไปเข้ากล้องนะครับเนาะ แข้งขางเพื่อว่าให้ ผึ้งงานได้รู้จักว่าตำแหน่งเขานะครับเขาง่ายๆแบบนี้เลยพี่น้อง ลงไปข้างล่างเลยครับ
มันมีหม่องควนเขาอีกบ่ล่ะ
อยู่โย้ย
สิย่อยบ่ ว่าเนี่ยถ้ามันบ่เข้าอาจจะบังคับควนอย่างนี้
มันไปมันไปตุ้มหางมันอยู่เนาะ
ไปตุ่มครับเขาเพราะว่านางพญาอยู่ อยู่ในกล่องกับ พวกผึ้งงานที่สิติดตามเขาไปเลยนะ ครับ ต้องรบกวนไล่ให้เพิ่นแตกตื่นเข้าไป
สโมกอีกบ่สโมกอีกบ่สโมกอัดอีกบ่
ทำการบังคับ ผึ้งงานให้เข้ากล้องครับ
ล้างก่อน
โอ้ผมต้องไว้อยู่นี่สามมื้อ
บอครับบอเอาลงมือนี่แหละแป๊บ
บ่เอาเอาลงครับ
โอ้
เดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวผลงานก็ออกมาละ
ปล่อยผึ้งงานเขา เขาเขาได้ได้แล้วจะค่อยยกลงมาแล้วก็ไปวางฐานที่เฮาสิไปไว้ตำแหน่งไว้เลย
ครับ
ครับ ช่วงนี้รอให้ผึ้งงานเขา เขาซะก่อน
ครับโอ้
ตัวนี้มันซาหน่อยนึงเพราะว่ามันอยู่ทางหลังคาถ้าหากอยู่พื้นดินเอาง่ายเขาง่าย
เดี๋ยวไอ้ตัวข้างในกล้องมันมีข้างในกล้องอยู่ผลงานน่ะ
ครับ
มันจะออกมาเอื้อนเอื้อนไอ้ผลงานที่ตัวข้างอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาเองครับ
อู้เข้า
มันจะ
เออเออนั่น
ท่าเข้าท่า
มีเทคนิคเอื้อนของเพิ่งอยู่ครับ
นั่นแหละนี่แหละ
เข้าท่าเลย
ครับ
สังเกตว่ามันออกมาปุ๊บแมันบ่
ครับผมเป็น ครับ
จะมาจับอยู่ปากกล้องมันตรงรูน่ะ
ครับ
แล้วมันจะกรีดปีกนะ
อ่านั่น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 
กรีดปีกที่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 แล้วมันจะเรียกอ่ะเอื้อนกันเข้าเลยครับ
เรียก เพราะว่าเรียกว่านางพญาอยู่จุดนี้ ก็เลยเอิ้นกันเข้าไป
ที่เหลือก็จะทางออกมาเลยทางออกมาข้างนอกแล้วก็เข้ามาอีกทีนึง
ตอนตอนนี้ต้องรอจังหวะสักก่อน
อืมทางโอ้แต่ว่าเพิ่
รอจังหน่อย ครับ
ทางออกมานอกแล้วก็เข้าไม่แล้ว
นต้องเห็น เคยเห็นบักคักๆเลยล่ะนี่
ครับ ครับ
ครับ
เอาไว้ก่อนนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวรอสักครู่ครับ มันจะ
ไปห้างที่สองมานี่ห้างที่สอง
เข้าเองครับ ให้เพิ่นเข้าไปสักก่อนค่อย เอากล้องลงมานะครับ ไปตั้งฐานที่เฮาสิว่างกันนะครับ ครับก็สวัสดีพี่น้องทุกคนที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ